ร่วมเป็นตัวแทนแข่งขันในกีฬากศนเกมในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ที่จังหวัดชัยภูมินะครับ ซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้ครับ
ครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมในกิจกรรมการแข่งขันกีฬา กศนเกมส์ สองห้าหกหก ครั้งที่ หก กลุ่มสนมก็คือสกลนคร นครพนม มุกดาหาร ซึ่งพร้อมใจกันในการจัดกิจกรรมให้เกิดขึ้นในวันนี้จากความร่วมมือของ หลายๆฝ่ายนะครับ ต้องกราบเรียนพี่น้องนักกีฬารวมทั้งผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะครับ ผมเองนั้นมีความตั้งใจที่อยากจะมาพบกับพี่น้องนักกีฬาทุกๆท่านด้วยกีฬานั้นถือว่าเป็นเครื่องมือที่มีความสำคัญในการพัฒนาบุคลากรของชาติให้มีความเข้มแข็ง มีจิตใจที่กล้าแกร่ง มีความเป็นนักกีฬา มีน้ำใจนักกีฬา ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการที่จะพัฒนาชาติบ้านเมือง การมีวินัย การรัก การที่จะ
พร้อมด้วยผู้บริหารครูบุคลากรทางการศึกษา นักศึกษากศน ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬา กศนเกม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ หก กลุ่มสนมในวันนี้ การแข่งขันกีฬาดังกล่าวจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สนามกีฬากลางจังหวัดมุกดาหาร โดยมีผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาตลอดทั้งนักศึกษาจากกศน.